สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นี่อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศตอนเย็น ทีนี้ได้พาแม่ดีวาอาบน้ำแล้วครับผม อันนี้ก็จะเดินเข้าหมู่บ้านครับ ไปที่สวน วันนี้จะไล่ขายผลไม้ต่ออีกสักวันครับผม เดินไม่ทันช้างครับผม เขาเดินเร็วเร็ว ที่ตรงไหนเขาเคยได้กินเขาจะเดินเร็วครับเขารู้ ว่าไปแล้วได้กินเขารู้ครับผม อันนี้เพิ่งขึ้นมาจาก หนองน้ำครับผม แล้วก็จะไปกินน้ำที่สวน เบนสาวเบน ไปพูดไปพูดไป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 สาวไปพูดพูดพูด นี่ไปไปไป ไปไปเออ ไปสวนเฮาพูดไปสวนไปสวน ไป บอกง่ายครับผม บอกเลี้ยวก็เลี้ยว นิสัยดีครับ สบายกายแล้วครับได้ถูหลัง ถูตัวให้ นี่ก็จะไปกินอาหาร เป็นบรรยากาศช่วงเย็นครับผมวันนี้ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแต่ตกหนักจริงๆ ถึงแล้วครับผม ที่พักของแม่ดีวา มาสาวมา มานี่เร็ว นี่เป็นบรรยากาศ ร่มรื่นบ้านๆครับผม มากินหญ้าก่อนเฮ้าเฮ้า อ่าวันนี้มีหญ้าด้วย วันนี้มา คิดมา เฮ้า เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นในสวนครับผม เฮ้าถอยถอย นี่อยู่ที่สวนครับ เพื่อจะมาเตรียม ขายผลไม้ ตอนเย็นครับผมวันนี้สิบ แปดนาฬิกา สี่สิบห้านาทีครับผม ก็จะ ไล่ขายผลไม้ให้แม่ดีวา ในวันนี้นะครับผมมาพี่มามา มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่พี่พี่ มาพี่มา พี่ เอา ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ช่วยมาอุดหนุน ผลไม้พังดีวาด้วยนะครับผม
ใช่นะ
ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจแรงศรัทธาเป็นกำลังใจให้แม่ดีวา เพื่อจะได้มี อาหารไว้กินต่อไปครับ อาบน้ำเสร็จสับ สะอาดสะอ้านวันนี้ ได้ลงน้ำ ไม่รู้หิวน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวพากินน้ำครับผม เอาตักกอก เอาเอาเอาตักกอกตัก ตักน้ำในตุ่มครับผม ตักกอก ไม่ยอมกินน้ำ เขาจะห่วงอาหารมากกว่าน้ำครับ ฝนตกทีไรนี่เขาจะไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่ครับเพราะอากาศมันเย็น เขาจะไม่ค่อยชอบอากาศเย็นๆสักเท่าไหร่ครับผม แต่ร้อนๆนี่ขนาดร้อน ลงน้ำแป๊บเดียวนี่เขาจะขึ้นมายืนตากแดดอีกแล้ว นิสัยของเขา ถอยถอยถอยไปถอย มากินหญ้ามา มาพี่มาพี่มาพี่ พี่มา พี่ นี่ก็เป็นไฮไลท์ช่วงเย็นครับผม อยู่ที่สวน ข้างๆหมู่บ้าน ถอยสาวถอย ถอย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้แม่ดีวาด้วยนะครับ สวัสดีครับผม